อ๋อ อ๋อ
อยู่ดีๆทำไมหน้ามืดล่ะคะ
อ๋อ อ๋ออ๋อเปล่าคงอาจจะเป็นเพราะเหนื่อยมากเกินไป
เพราะว่าพลังพิเศษของเขาหมดไปแล้วล่ะสิ
เฮ้ยนี่พวกแกต้องการอะไรอ่ะ ฮะ นี่
ฉันไปเชิญคนที่มีพลังพิเศษมาจากเมืองจีนอีกคนหนึ่ง เขาบอกกับฉันว่าถ้าพวกแกใช้เงินที่ได้มาจากการเล่นการพนันพลังของแกก็จะหมดไป
เฮ้ย
นี่คือแผนเล่นงานพวกแกโดยเฉพาะละ
ฮะ แกมันบัดซบ
<laughs>
โอ้ย
ฮุเซนไหนบอกไม่ฆ่าคนยังไงล่ะ
ฉันไม่ฆ่าหรอก แต่ไม่กลัวไปได้ เอาเป้าลากตัวมา
งานที่คุณให้ฉันทำเนี่ยฉันก็ทำให้คุณแล้ว เอาสัญญาคืนมาสิ
คืนอะไรกัน ถ้าติดเงินฉันตั้งสองล้าน นึกว่าแค่หน้าตามันก็ฉีม่งแล้วจะมีค่าตัวเป็นล้านเชียวเหรอ
ตกลงคิดจะเบี้ยวอย่างนั้นใช่ไหม
<coughs> ไม่เบี้ยวหรอก แค่อยากถอนทุนคืนนิดหน่อยเท่านั้นเองอะนะ ไปผสมน้ำให้อาบทีสิ
ใส่หัวไปเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย นี่ เฮ้ย เป็นวางมาด ไม่เคยมีใครหนีพ้นเงื้อมมือฉันไม่ได้หรอก โอ้ย นี่นี่ นี่ เร็วที่สุด ตัวดี ทำเป็นดีดดิ้นนะกูไม่อยากจะแตะต้องหรอกเว้ยโถ่เอ้ย เรามาตกลงกันใหม่ งานที่ทำไปแล้วคิดห้าแสน ส่วนอีกล้านห้าถ้าไม่มีปัญญาคืน ก็ไปออกงานกับฉันสามวัน แล้วจะยกหนี้ทั้งหมดให้ฮะ <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานนี้ การที่อาจารย์มอบหมายให้ผมจัดงานนี้ขึ้นมา จุดประสงค์ก็คือเพื่อหาเงินช่วยผู้ยากไร้ และเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงความวุ่นวายทางกฎหมาย เมื่อถึงวันงาน เราจะออกเรือสู่ทะเลหลวง แล้วจึงจะกลับมาฮ่องกงเพื่อหลีกเลี่ยงกฎหมาย สำหรับเรื่องรายได้ทั้งหมด เราจะนำไปบริจาคอีกทีหนึ่ง บัดนี้ผมขอเปิดรูปปั้นของอาจารย์ก่อน
เขาไม่ใช่ศิษย์โคตรเซียนผมต่างหากล่ะศิษย์โคตรเซียนตัวจริงละ
อืมนี่คนนี้
นี่คุณถ้ามาร่วมงานแล้วก็กรุณาอย่าก่อกวนได้ไหม
คุณว่าคุณเป็นศิษย์โคตรเซียนได้ แต่ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่ไหนติดต่อเขาได้ไหม
อาจารย์กำลังท่องเที่ยวรอบโลกอยู่ ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
โกหกแล้วตอนนี้อาจารย์อยู่ที่บราซิล ผมสามารถติดต่อกับอาจารย์ ต่อหน้าคนทุกคนได้และจะรู้ว่าใครคือตัวจริงใครคือตัวปลอม
ได้เลย ความจริงย่อมต้องเป็นความจริง เอาโทรศัพท์มาตั้งต่อหน้ารูปปั้นของอาจารย์เดี๋ยวนี้
ระวังมันมีลูกเล่นนะเว้ย
แต่จะพิสูจน์กันให้แน่แล้วก็เรามาเล่นไพ่กันดีกว่า คนที่เป็นศิษย์โคตรเซียนย่อมต้องชนะ ว่าแต่จะกล้าไหมล่ะ
โดนกวนกวนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวมันมองหน้า
เชิญ
เชิญ ดื่มอะไรดีล่ะ
เฮ้ย อย่าเสียเวลาเลยเริ่มเล่นได้
ได้ คอมพิวเตอร์เตรียมตัวทำงาน
ครับ ผลการวิเคราะห์เป็นห้า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เจ็ด สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คิง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แจ็ค สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้แค่นี้ข้อมูลอื่นไม่แน่นอน
หนึ่งแสน
ได้ ผมตาม
ฉีดยาสลบให้เขา ผลการวิเคราะห์เจ็ด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แจ็ค สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เจ็ดก็แจ็คครับ
ใบนี้ผมว่าแค่ หมื่นเดียวพอ
ในเมื่อให้เกียรติกันแบบนี้ ผมหมดหน้าตัก
<laughs> คุณมั่นใจมากเลย
ก็นิดน้อย
ดูท่าไพ่ของคุณอาจจะติดสเตรทแน่ ของผมสองคู่คงแพ้แน่ แต่ผมเป็นคนหน้าด้าน ขอตาม เปิดไพ่ดูได้เลย
ทำไมถึงไม่เปิดอ่ะ
<laughs> คิดจะลักไก่เหรอฮะ
มันมีตาเห็นไพ่เรา
เพราะฉันเป็นศิษย์โคตรเซียน ส่วนพวกแกเป็นพวกแอบอ้างเท่านั้น
แกและแอบอ้างอะซิง เป็นไม่ได้หรอก เขารู้ไพ่เราได้ยังไง ที่นี่ต้องมีอะไรตุกติกแน่ โทรศัพท์ตั้งเสร็จหรือยัง
นึกแล้วว่าต้องไม่ยอมแพ้ อยากโทรก็เชิญได้เลย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล พี่กอจิ้งพูด ฮัลโหล ฮัลโหลอาเต๋าใช่ไหม ฮัลโหล
ว่าไง
ฮัลโหล
โทรติดหรือยัง
ไม่ติด
<laughs>